จะหมัดหนักขนาดไหนนะ ถ้าพร้อมแล้วหยิบกล้องขึ้นมาครับ ขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับเจมีไนน์
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอากรี๊ดมาจากกรี๊ดมาและนี่คือเจมีไนน์
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเจมีไนน์คร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับเป็นไงบ้างสบายดีนะครับ
งดงามมากครับ
งดงามมากๆเลยจริงๆนะครับวันนี้เนี่ยมาเจอโอ้โหแฟนคลับเยอะมากเจมีไนน์
ครับผมขอบคุณครับ
มีบัตรชั้นล่าง
ครับ
บัตรชั้นสองบัตรชั้นสองกรี๊ดจ้ะ เห็นไหมเป็นไงมันเหมือนเป็น feel คอนเสิร์ต
พี่คอนเสิร์ต
แต่วันนี้มันเป็นศึกสังเวียน
ครับผม
เขามารอดูเรา ต่อสู้กันกับคราบหนัก
เรามาต่อยกันไหมครับ
No จ้ะ no จ้ะ no จ้ะเจมพี่ทำหน้ามาเยอะนะจ๊ะถ้าก็ต่อยไปแล้วก็จมูกเบี้ยวพี่ทำยังไงดีไม่เอาไม่ได้ห้ามเลยไม่ได้นะครับเอาล่ะทักทายแฟนคลับหน่อยเจมีไนน์จ๋าวันนี้เนี่ยมาเจอกันเยอะมากๆเลยครับ
ครับ โอเค ได้เลยครับ ครับผมทักทายนะครับสวัสดีครับทุกคนครับผมเจมีไนน์ครับ
วันนี้ครับบอกเลยว่า เจมีไนน์ต้องเตรียม energy มาสู้กับคราบหนักเลยใช่ไหมครับ
ครับผม energy ผมล้นเหลือมากครับ
บูดบู energy ไม่อ่อมไม่อ่อม
ใช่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 
ยังไงเราเตรียมพลังมายังไงบ้างครับ
ผมเห็นว่าเอ่อบรีสเนี่ยเขามีการจัดกิจกรรมสู้ศึกหนักอย่างเงี้ยมาทั่วทั่วทั่วทั้งประเทศแล้วครับ
จะ ถูกต้อง ใช่ครับ
ซึ่งวันนี้ได้มีเกียรติมาเป็นได้เป็นได้ได้เป็นเกียรติได้ ได้
ได้รับเกียรติ
ได้รับเกียรติครับ
หรือรู้สึกเป็นเกียรติ
ได้ รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับเกียรติมาอยู่ในที่แห่งนี้ครับผม
อ่า ครับ
ครับ
ก็คือเตรียมมาต่อสู้กับพิชิตคราบหนักแน่นอน
ครับ แน่นอนครับ
ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะมาสู่สังเวียนศึกสู้คราบหนัก
ครับ
มันต้องมี item ลับหน่อยแหละที่มันจะเป็นตัวช่วยของเราใช่ไหม
บ้า
ยังไงล่ะ ยังไง
ผมมีครับผมมีเคล็ดลับ
ครับ
Breeze Excel สูตรน้ำครับผม
เน่
ก็คือเอ่อขจัดคราบได้อย่างง่ายดายนะครับน็อกแบบ
อืม
เค โอ ไปเลยให้เข้าตีน
นี่ไงเขาบอกว่าเป็นสูตรเข้มข้น
ใช่ ถูกต้อง
ไม่ต้องเปลืองแรงซัก
ใช่
ไม่ต้องแช่ไม่ต้องขยี้ถูกไหม
โอ้ย no no
คราบหนักแค่ไหนเจอปุ๊บน็อกแอะทุกคราบแน่นอนน็อกยังไงน็อกยังไงแอะแบบนี้เลยนะครับ
เอ๊ะ ครับ ครับ
บอกเลยนะครับบรีสของเรานี่คือกลิ่นหอมสดชื่นมากแล้วเจมรู้หรือเปล่าว่าวันนี้เนี่ยเราจะต้องมาสู้กับอะไรบ้างครับ
ผมไม่รู้แล้วว่าผมต้องสู้กับอะไร <laughs> เออ
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างที่เราต้องมาสู้
ผมต้องมาสู้กับคราบหนักอย่างแน่นอน
คราบหนักมีอะไรอีกครับ
กลิ่นอันไม่พึงประสงค์สักเท่าไหร่
อ่าถูกต้อง
ใช่
แน่นอนว่าเราไม่ได้มาสู้กันเองนะครับแต่เรามาสู้กับคราบหนักมาสู้กับกลิ่นอับนั่นเองนะครับเพื่อจะหาผู้ชนะที่เสื้อผ้าของเราไม่มีคราบหนักไม่มีกลิ่นอับแล้วก็หอมสดชื่นนั่นเองนะจ๊ะก่อนอื่นถามความเป็นพ่อบ้านพ่อเรือนกันหน่อยหนึ่งปกติเนี่ยทำงานบ้านเป็นไหมครับ
ครับ ครับผม ครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งทำไมต้องหัวเราะ
เอ่อ นี่
ทำไมเราถึงหัวเราะขึ้นมา
พวกคุณสบประมาทผมมาก
คุณ เออส่งมาหรือเปล่า อาบูริจี้หรือเปล่า ไม่
ๆเอ่อ
ทำงานบ้านเองไหมครับ
ส่วนส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำครับ แต่ว่าเอ่อถ้าเป็นเรื่องซักผ้าเนี่ยผมผมซักอยู่
จ้ะ เออ ครับ
ใช่เพราะว่าด้วยความที่ผมอยู่คอนโดอะไรเงี้ยค่อนส่วนใหญ่อยู่คอนโดตอนนี้ครับ
เออ จ้ะ
ก็เลยเอ่อต้องซักผ้าเองในในส่วนที่มันค่อนข้างที่จะ private นิดนึงแบบกางเกงในหรือว่าถุงเท้าหรืออะไรพวกนี้ก็ต้องซักเองนิดนึงเนาะ
ครับ อ่า ใช่
ใช่
เราจะไปส่งซักแล้วก็เขินเขาไง
ก็เขินสักนิดนึง
ถูก
ใช่ก็เลยก็เลยต้องมีการซักผ้าเองครับ
แล้วปกติสายไหนสายซักเครื่องหรือซักมือ
ซักเครื่องครับผม
ซักเครื่องอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วนอกจากตัวเองเคยซักผ้าให้คนอื่นไหมครับ
<laughs> ไม่ไม่เคยครับผม
ไม่เคยเลยเนาะ
ใช่ใช่ไม่เคยไม่เคยส่วนใหญ่จะเป็นตัวเองครับเอ่อถ้าอยู่บ้านเนี่ยจะมีคนซักให้ครับใช่แต่ว่าเอ่อถ้าอยู่คอนโดอย่างเงี้ยอยู่คนเดียวก็ก็ต้องซักเอง
ครับ เออ ก็ช่วยช่วยกันเนาะมันก็จะได้
ใช่ครับใช่ใช่
ผ้าก็จะได้สะอาดสะอาดแบบนี้
สะอาดใช่ก็รู้สึกภูมิใจเหมือนกันนะแบบช่วงแรกๆผมมายังเรียกว่าอะไรมาอยู่คอนโดยังทำอะไรไม่ค่อยเป็นใช่ไหมครับแม่ก็สอนว่าเออต้องต้องใส่อันนี้นะต้องใส่อันนี้นะแล้วก็อ่าเอาเข้าไปซักนะช่วงแรกผมไม่รู้ทำยังไงแล้วผมก็ไม่กล้าส่งเอ่อเรียกว่าอะไรกางเกงในผมไปซัก
ครับ จ้ะ อ่า ครับ
หรือว่าผมไม่ต้องพูดหรอกเนาะผมผมไม่กล้าผมไม่กล้าเอ่อส่งเสื้อผ้าอันเอ่อ
เออ
อันอันอัน อัน private ของผม
อ่า
ไปให้คนอื่นซักให้
จ้ะ
ผมก็ไม่รู้ว่าผมซักไงเพราะซักเครื่องตอนนั้นยังซักไม่เป็น
อ่าฮะ
ผมก็เลยซักด้วยสบู่แล้วก็เอ่ออยู่ตรงซิงค์อะตรงซิงค์ที่ผมล้างหน้าที่ผมแปรงฟัน
เออ เอ็นดู
หน้าตรงซักตรงนั้น
ก็คือเปิดน้ำให้ล้นๆไว้
ใช่ใช่
เอากางเกงในลงไปซักด้วยสบู่หน่อย
ใช่ ใช่
แบบนี้
แต่ตอนนี้ชิลแล้ว
ชิลแล้ว
เพราะว่ามีบรีสแล้วผม
นี่นะ ไม่ว่าคราบหนักแค่ไหนเนี่ยเราสู้ได้ทุกคราบหนักเลยจริงๆนะครับและเห็นว่าปลายปีนี้จะมีกีฬาของ
ครับ
จี เอ็ม ที วี ด้วยเหรอ
อ่ะถูกต้องครับ
กีฬาสีใช่ไหม
ถูกต้องครับสตาร์
ลงอะไรไว้บ้าง
เอ่อผมลงเตะบอลไว้ครับ
นี่แน่
ใช่ นี่
นักฟุตบอลหนุ่มนามเจมีไนน์
นี่เนี่ย โคตร
ไปไปป้องอ่า กองหน้ากองหลังหรือกองกลาง
เอ่อกองเชียร์ครับ
แหม ไม่ได้สิเราลงไปเราต้องเตะสิเป็นกองหน้าใช่ไหม
กองหน้า กองหน้าครับเดี๋ยวแต่เดี๋ยวผมมีลงไปนิดนึงนิดนิดนึงลงไปแบบยิงสักประตูสองประตูอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ อืม แล้วเตรียมฟิตซ้อมร่างกายไงบ้าง
ไม่เตรียมเลยครับผมพอดีพอดีผม
เธอไม่ได้มันต้องฟิตซ้อมนะ
ผมฟิตอยู่แล้วอะงง
เออ
แต่ว่าก็ก็มีฮะก็มีเอ่อคือเรียกว่าอะไรเพื่อนๆผมอย่างเงี้ยก็จะมีพวกที่เตะบอลอยู่แล้วด้วย
ครับ เอ
หรือว่าเล่นกีฬาอื่นอยู่แล้วด้วย
อ จ้ะ
แต่ว่าช่วงเนี้ยผมเรียกว่าอะไรอาจจะไม่ได้ไปเตะบอลบ่อยขนาดนั้นเพราะด้วยด้วยข้อเท้าที่กำลังเอ่อบาดเจ็บอยู่ตอนนี้
อือหือ อ่าโอเค
ก็เลยหากีฬาอะไรที่
เบาๆเล่นไปก่อนเนาะ
เบาๆเล่นไปก่อนให้มันพอฟิตให้มันพอแบบอยู่อยู่ในอยู่ในคราบที่พร้อมที่จะที่จะไปเตะบอลนะครับผม
ครับ save ไว้ก่อน
save ไว้ก่อน
เดี๋ยวถึงจริงก็ปังๆเลย
ถูกต้องครับ
นะครับซึ่งในการเล่นกีฬาทุกคนจ๋ามันก็ต้องมาพร้อมกับคราบหนักเยอะแยะมากมายเลยอย่างเงี้ยแล้วมีวิธีจัดการคราบหนักยังไงปกติแล้วเนี่ย
จริงเหรอ โอ้ยบรีสไงล่ะ
อันนี้แน่ มันไม่เห็นต้องกังวลเลยเนาะ
ใช่ไม่ต้องกังวลเลย
เพราะมันมีอะไรนะ
มี Breeze Excel ก็คือ
มีอะไรนะ
มีอะไรอ่ะ
มีบรีสไง
อ๋อมีเออครับ
ใช่ <laughs> พี่จะให้พูดหลายๆรอบแค่นั้นแหละ
มี Breeze อ๋อมี Breeze ครับ
มีอะไรนะมีอะไรนะ
Breeze ครับ
เออมันเลิศนะครับเอาอยู่เลย
ใช่ครับผมมี Breeze ครับเอาอยู่เอาอยู่เพราะว่าเอ่อด้วยคราบอะไรพวกเนี้ยเล่นกีฬาอย่างเงี้ยต้องมีคราบพอดีเอ่อผมช่วงนี้ผมตีกอล์ฟบ่อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะก็จะมีเอ่อเรียกว่าอะไรเศษดินเศษโคลนอะไรมาโดนเสื้อผ้าเราค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ด้วยความที่ประเทศไทยค่อนข้างร้อนเนาะออกไปก็เอ่อค่อนข้างมีกลิ่นอับนิดนึง
ครับ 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 เออ ครับ ใช่
เอามาใส่เอามาใส่ Breeze เอามาใส่เครื่องซักผ้าอย่างงี้เสร็จเอ่อวันต่อไปก็ใช้ได้อย่างสบายใจแล้วก็มั่นใจแน่นอนครับ
ถูกต้องนะครับ แค่มีบรีสสตูดิโอเอาอยู่เลยนะทั้งคราบหนักแล้วก็กลิ่นอับรับรองว่ากลิ่นหอมสดชื่นแน่นอนเลยนะครับเอาล่ะศึกสู้คราบหนัก Breeze Stain Fight ครั้งนี้เนี่ยวันนี้เราต้องมาต่อสู้กับคราบหนักมากมายคุณเตรียมตัวมายังไงบ้างพร้อมหรือเปล่าเนี่ย
ครับ ผมพร้อมมากเพราะว่าผมใช้ Breeze มา
เนี่ยบรีสเก่งกับคราบอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเจมีไนน์พร้อมมากที่จะมาขึ้นสังเวียนกันนะครับแต่ก่อนจะไปขึ้นสังเวียนอยู่ๆเจมีไนน์เกิดทำตัวน่ารักขึ้นมาเราต้องทำไงจ๊ะ
ครับ ทำไงอ่ะ
อ้าวแปล
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราต้องทำไง
ต้องทำไง
ถ่ายรูปแล้วเราต้องแล้วเราทำไงต่อ
อ๋อ
แชร์ moment
อ๋อ
แชร์แชร์ moment แล้วไงอีกแล้วไงอีกติดแฮชแท็กโอ้ยกูกว่ากว่ากว่าจะมาถึงกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยนะครับตายแล้วเธอนะครับแฮชแท็กของเราวันนี้คือ
เข้าใจไหมเนี่ยอ๋อ ครับ
BreezeStainsFightxGemini และศึกสู้คราบหนัก x Gemini นั่นเองแต่ชอบมากเลยอ่ะ
ครับผม
ถ้า Gemini เจมีไนน์ทำตัวน่ารักขึ้นมาทำไง
ไม่รู้
กรี๊ดค่ะ
<laughs> ยี่ค่ะ
กรี๊ดเลยค่ะ
ครับ
สมมติเจมีไนน์ทำตัวน่ารักแล้ว เลิศทุกคนเลิศมากไหนทำตัวน่ารักที่สุดในชีวิตหน่อยหนึ่งสองสามหนึ่งอ่า ทำตัวเท่พร้อมสู้ศึกหนักไป ทำตัวแบบพร้อมจะซื้อซื้ออะไรวะ
ซื้อ พร้อม
สู้
สู้
ไม่ใช่ซื้อพร้อมจะสู้กับคราบหนักหนึ่งสองสาม
พร้อมจะสู้ เฮ้ย
อ่า มัน
พร้อมเลย
สู้อยู่แล้ว
สู้อยู่แล้ว
เพราะว่าเวทีเราก็สังเวียนขนาดนี้นะครับ